ตอนนี้คุณลุงก็ ต่อท่อนะคะ เพราะว่า ช่างลืมเอาท่อใส่ ทำเสร็จสำเร็จไหมคะคุณลุง แล้วก็จะต่อท่อ น้ำตกนะคะ เย้ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว น้ำตกที่มาแล้วน้องไหม นางเอกเรามาแล้ว แล้วก็มาดึงหญ้ายายขึ้นเป็นกระจุกเลยดูสิ น้องไหมทองดึงหญ้ายายออกหมดเลยนี่ โอ้ยไหมเอ้ย มันดึงหญ้ายายออกไม่เอานะยายจะตีนะทีนี้ทำโทษเลยไม่เอานะไม่มาดึง ไม่ดึงหญ้ายายออกไม่ได้นะไหมนะ ดื้อจังเลย เดี๋ยวจะไปดูว่าคุณลุงจะทำอะไรนะ เจ้าตัวเล็กก็อยากจะลงเล่นน้ำ ไม่เห็นน้ำไหลตกลงมาที่แอ่งนี้หลายวันเลยไหมทองเหงา แล้วทีนี้ก็เห็นแล้วก็วิ่งเล่นชอบใจ วิ่งเล่นชอบใจ คุณลุงจะทำอะไรเราจะตามไปดูกันนะคะ บรรยากาศที่สวยงามก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ มีบ่อน้ำที่ใส มีสาวน้อยเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีน้ำตกลงมาที่แอ่งเล็กๆตรงนี้ เอ้า คุณลุงไม่เอาดอกไม้ใส่ให้อีกแล้วเนี่ย ดอกกิ้งกุ้งของป้าหายไปไหนเอ่ย ไปอยู่บนนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงออกมา ลงมาใส่ให้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียว อีกพันหนึ่งนะคะ ความจริงแล้วเรียกว่ากระเจียวใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ใหญ่ปีนี้มันแห้งแล้งนะคะ มันก็เลย เนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นกระถางกิ้งกุ้งชื่อน่ารักนะคะ แล้วอยู่ไหมคะ มันไม่มีที่รองอ่ะ
ถือน้ำนะ
ให้โดนน้ำนั่นแหละค่ะ
โดน
ให้โดนน้ำเลยไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เปิดตลอด แต่ว่าสำคัญที่กระถางอยู่ไหมอ่ะ จะเอาอะไรลองไหม ดันไหม อันนี้ก็คือใส่กระถางดอกไม้น่ารักเข้าไปตรงนี้ มันก็ให้ได้บรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งนะคะ มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีน้ำตกใสไหลเย็น ไหลลงมา ก็มีดอกไม้อยู่ข้างล่างสีสวยงาม น้ำใสสะอาดอยู่ตรงนี้ มันก็ทำให้บรรยากาศดีดีค่ะ ดูแล้วชมแล้วนั่งฟังเสียงน้ำก็ทำให้เราอารมณ์เย็นดีด้วยนะคะ ดอกไม้ก็ยังพอได้ดู ก็ยังพอได้ชม พอได้เห็น สนามหญ้าสีเขียวกับน้องไหมทองสีทองนี่แหละ ใช่ไหมไหมทอง ไหมทองก็มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของ ครอบครัวเราไปแล้วนะคะ น้องไหม ตาอี น้องไหมทองก็มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครอบครัวเราไปแล้วเนาะ นี่เที่ยวเล่นสนุกเชียว ไปดูคุณตาทำอะไรปะไหมทอง พามาดูกุหลาบกำลังแตกยอดเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีดอกออกสวยงาม แต่ว่ารู้สึกว่ามีแมลงกัดกินเหมือนกันนะ มีแมลงมากัดกินยอด ของกุหลาบด้วยเหมือนกัน อยู่ตรงนี้ก็มีดอกเข็มด้วยนะคะ เข็มสีแดงสดสวยนะคะ ก็พอได้ชม พอได้ชื่นใจนะคะ มีดอกเข็มสีแดง คลีโอพัตราอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังเปาะแปะเปาะแปะ ก็ทำให้บรรยากาศสดชื่นดีด้วยเนาะ บรรยากาศดีดี ไปเล่นกับยายไหมลูกปะ ไปเล่นกับตาไหม อยากไปเล่นกับตาไหม ไม่ไปวิ่งเล่นตรงนั้นอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้ขี้เกียจวิ่งแล้วค่ะ ไหมทองขี้เกียจวิ่งแล้วค่ะคุณยาย ไหมทองเหนื่อยแล้วค่ะ ไหมทองจะนอนค่ะ จะนอนพักค่ะ เหนื่อยแล้ววิ่งเหนื่อยแล้วค่ะ ไหมทองวิ่งเหนื่อยแล้วค่ะ อุ้ยท่านอนเพิ่นไหม ท่านอนเพิ่นไหมไหมทอง ท่านอนเพิ่นไหม เอ้ยท่านอนน้องไหมไหม อุ้ยตาละห้อย อุ้ยตาละห้อยจังเลย ตาละห้อยจังเลย หนูร้องทำไมลูก หนูร้องทำไม ทำไมร้องล่ะคะ ไปเล่นกับยายไหม ไปไหม โอเค อยากจะนอนพักอยู่ตรงนี้ ก็นอนพักที่นี่นะ น้องนินนี่เหนื่อยก็นอนพัก น้องไหมทองก็วิ่งเล่น ตามยายมานึกว่าจะไม่มา ก็ตามยายมาเลย